สวัสดีครับเพื่อนๆและผู้ติดตาม วันนี้ผมจะพามาดูเด่น3ตัวมาหน่วย10นะครับ อยากจะชวนเพื่อนๆและผู้ติดตามศึกษาไปด้วยกันนะครับศึกษาความเป็นไปได้ ด้วยกันนะครับนะฮะ เพื่อจะได้เป็นแนวทางเดียวกันนะครับ ส่วนตัวเลขจะออกมาตรงหรือไม่ตรงก็อยู่ที่สูตรหรือว่า ตัวเลขที่นั้นๆให้มานะครับ อีกอย่างหนึ่งผมว่าถ้าคนมีโชคนะฮะ ก็ยังไงก็ต้องถูก ไม่มากก็น้อยนะฮะแต่บางครั้งนะโชคเราไม่มี ซื้อมาก ก็หมดมาก ผมว่านะ นี่ เกี่ยวกับตัวผมเองนะฮะซึ่งเคยทำมาแล้วนะฮะ ผมก็คิดว่า ถ้าไหนๆเลิกไม่ได้ก็ศึกษาให้มันเก่งซะเลย เอาให้มัน รู้เสร็จไป นะครับนี่ฮะอย่างงวดที่ผ่านมานี้นะครับ งวดวันที่16เดือน11พ.ศ. 67นะครับ เขาให้ตัวเด่นมาที่3 6 7นะครับและตัวประกอบเขาก็คือ5นะฮะก็มี53 56 57ตัวเลขออกมาก็คือ38นะฮะ แต่ของเจ้าเนี้ย ผมว่า เขาจะแม่น3ตัวนี้มากกว่า2มากกว่าตัวนี้นะฮะเด่น3ตัวมาตวงนะฮะเนี่ยเขาจะแม่นมากกว่าผมเลยเพ่งเล็งไปที่ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เลย ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ หาตัวประกอบมาใส่นะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ที่จะถึงนี้ ให้มาที่1 1 2 3นะฮะและตัวประกอบเขาก็คือ6เท่ากับ6 1 6 2 6 3นะฮะอยากจะให้เพื่อนๆร่วมพิจารณาไปด้วยกัน นะครับนะฮะร่วมคำนวณไปด้วยกันหรือว่าท่านมี ตัวเลขอยู่ในดวงใจแล้วอยากจะเอามาผสมกับ1 2 3นี้ก็ได้นะฮะนะฮะไม่มีผิดนะฮะ <laughs> มีแต่ตุก <laughs> ไม่มีผิดนะครับนะฮะไม่แน่นะครับวันหนึ่งวันใดท่านอาจจะมาเป็นอาจารย์ใบ้ตัวเลขก็ได้นะฮะขอให้ท่านศึกษาเอาไว้นะฮะ ผมน่ะเป็นเพียงแนวทางให้กับทุกท่านเท่านั้น นะฮะหาตัวเลขมาให้นะฮะหาตัวเลขมาให้ส่วนตัวเลขจะออกมาตรงหรือไม่ตรงนะฮะอยู่ที่กองสลากนะฮะไม่ใช่อยู่ที่ผมนะฮะผมก็เพียง <laughs> คำนวณ ขึ้นมาเท่านั้นนะฮะ ตอนนี้ผมเลยมาดูตัวนี้ว่า มันก็น่าสนใจนะตัวนี้นะ งวดนี้นะ ประกอบกันแล้วก็ได้กับ61 62 63นะครับ นะฮะ อยากจะให้เพื่อนๆร่วมพิจารณาไปด้วยกันนะครับผมเป็นเพียงแนวทางให้กับทุกท่านเท่านั้นนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ